สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้เมื่อวานนะครับลุงหนวดหรือว่าพานเพลินและก็น้องมดสาวลุยกินแซ่บนะครับ ได้มาใส่ปลาสะแงะไว้ครับ ตอนนี้ตอนเช้าผมก็เลยขอมายามปลากับน้องมดครับสวัสดีครับน้องมด
นี่เอ้ย สวัสดีค่ะ
น้องมดสาวลุยกินแซ่บของเราครับ แล้วก็ลุงหนวดครับพานเพลินของเราครับสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมายามปลาสะแงะด้วยนะเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้มาเมื่อวานน้องมดเขามาใส่ไว้
มายำอ๋อ
แล้วก็
ปลาสแกนไม่ได้ก็เดี๋ยวเอางูเหลือมกลับไปเลยนะครับ
ใช่
<laughs> เมื่อวานใส่ไว้
เมื่อวานใครใครบอกว่าจะกลับไปเลี้ยงคะ
<laughs> มีไหมงูมีอยู่ไหมเดี๋ยวถ้ามี
น่าจะนอนอยู่
ถ้ารออยู่เดี๋ยวจะกลับ
โอเครุ่นหนูบอกว่า
ไม่รู้แกขึ้นนอนตรงไหนนะเผื่อๆตัวใหญ่ขึ้นนอนแทนแล้วมั้ง
จะจับไปเลี้ยง วันนี้ใส่ไว้กี่รูครับลุงหนวด
เออ
ก็ใส่ไว้อยู่ห้าหมายนะครับผมห้าลูก
ห้าหมายนะครับวันนี้ผมจะหมานหรือว่าไม่หมานครับวันนี้ขออนุญาตมายามปลากับน้องมดแล้วก็ลุงหนวดครับผม
ถ้าไม่ถ้าไม่หมายก็จะไม่เรียกมาเลย
ตา ตา ใช่
<laughs>
พูดเหมือนน้องเลยอ่ะ
ถ้าไม่หมานเดี๋ยวจะมีใครเรียกผมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันหน้าหมายครับผม
ถ้าไม่ไหวเลยพี่แต้วอยู่รอที่ห้องนะ
<laughs> วิวสวยนะครับ เช้านี้ เดี๋ยวครับ เดินทางไปหน้าหมายของเราครับ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน สำหรับหมายแรกของเราไม่เจอตัวครับฝนปล่อยๆผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้ครับตอนลุงหนวดอยู่ในป่าโคครับบอกว่าเจอตัวละแล้วเลยจะให้น้องมดลองลงไปดึงดูว่าการที่ปลาดึงปลาสะแงะดึงเป็นยังไงครับเป็นกำลังใจให้น้องมดด้วยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
น้ำลึกไหมพี่
ลึกพอประมาณ
ตรง
มดลองเดินเดินไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน
เดินตรงไปเลยใช่ไหมพี่
จะทำไปที่
ผมก็อยากจะล้างอาถรรพ์นะครับว่ามาทีไรไม่เคยได้ปลาสะแงะ
เออรู้ว่ามันมีตัวมันเข้าไปในรู
แต่ลุงหนวดบอกว่ากินละ
อ๋อลึกอยู่นะ
น่าจะกลืนอยู่
ไม่ยอมออกมามันไปทำ
น้ำลึกลุงหนวดเลยบอกว่าอยากให้น้องมดสาวลุยกินแซ่บของเรา
ดูจริงๆนะหนาวเลยนะ
ได้ลองสัมผัสดูว่าปลา อยู่ในรูแล้วเวลามันดึงมันเป็นยังไงนะครับจ่องลึกน้ำหน่อยเพื่อนจ่องท่วมหมู
อ่ะเอา
จ่องท่วม
น้ำลึก
เดี๋ยวจะได้รู้
น้ำลึกนะครับเป็นกำลังใจให้น้องมดด้วยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงหนวดด้วยครับ
เห็นไหม ขาสั้น
นะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จะไปดึงต่อ
สำหรับน้องมดมาใส่ไว้เมื่อวานนะครับ
มันอยู่ในรูแหละ จับไว้เชือกไว้ตึงๆนะจะรู้มันกินไม่กินนะ
กับลุงหนวดครับ
ค่ะ
เนี่ยพี่นี่ก็
ลุงหนวดบอกว่าให้น้องมดดึงตึงๆดูนะครับทุกคน
มันดึงเข้าไปนู่นน่ะเดี๋ยวค่อยดูนะจะดึงมือน้องไว้นะ
ผมก็มือไม้สั่นหมดแล้วครับเนี่ย
ดึงไว้แค่นั้นแหละ
ค่ะ
ดีใจครับถ้าได้จริงๆผมดีใจผมจะได้ลบอาถรรพ์ของผมสักทีครับผม
อย่าเพิ่งพูดครับมายังไม่ออกรู
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
เอายังไม่ออกอย่าเพิ่งพูด
มายังไม่ออกจากรูเลย
สำหรับหมายแรกของเรานะครับไม่ได้ถ่ายไว้จริงๆครับฝนตกปล่อยๆครับเมื่อกี้ หมายที่สองผมกับน้องมดขับมอเตอร์ไซค์มาครับลุงหนวดเดินลงมาตามน้ำครับ
คือรอให้พี่ตั้มขับมอเตอร์ไซค์มา
ล่อล่อให้พี่ห่างใช่ไหม ลุงหนวดบอกล่อให้ห่างห่างห่างจากลุงหนวดสักพัก
ได้ไหมพี่
น้องมดหย่อนสายมันหน่อย
ยังใส่ไปหน่อย
เพราะมันเป็นรูหิน
อ๋อ
เดี๋ยวกลัวเชือกมันขาด แป๊บนึงนะ
โอ้ทุกคนทุกคน
พยายามจะให้มันออกมามันไม่ออกมันอยู่ข้างในมันดึง
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ได้ไหมคะประมาณนี้
เข้าดึงเข้า
ช่องจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งครับแล้วก็สาวมดสาวลุยกินแซ่บครับทุกคน
ได้
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมน้องมดที่จะได้สัมผัสในการดึงปลาซะแงะ
ใช่ค่ะ
ได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะ
คือมันแน่นมาก
แน่นมากเลยใช่ไหมโอ้
แล้วก็ตรงนี้น้ำลึกมากนะคะพี่ <laughs> พี่ตามอยู่ตรงนั้น
คน ใช่ น้องมดถึงกับต้องว่ายไปนะครับน้องมดบอกอย่าไม่ต้องมาเดี๋ยวกลัวโทรศัพท์ตกอีก
<laughs> คือถ้าถ้าโทรศัพท์ตกนี่ไม่มีถ่ายงานนะคะ
ใช่แล้ว หายมัวแล้วน้องมด
หายมัวแล้วใช่ไหมคะอ๋อเพราะว่าเอาขาวๆหายแล้วค่ะพี่
ใช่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  ใช่หายมัวแล้ว
จับไว้นะอันนี้นะ
ค่ะ
มันยังไม่ออกมาเดี๋ยวพี่ลองเอาอีกเส้นนึงออกก่อนเพราะมันไปรูเดียว
เอาทุกคนตรงนี้
จับไว้อันนี้มันกินแล้วล่ะมันติดละแต่เดี๋ยวกลัว
อ๋อ กินแล้ว ค่ะ
ลุงหนวด
มันจะดึงสายมันขาดเดี๋ยวมันอยู่ในรูละ
ลุงหนวดบอกว่าติดแล้ว
งั้นหนูจับไว้เฉยๆค่ะ
เดี๋ยวพี่เอาอีกเส้นนึงออกมาก่อน
ดีใจมากเลยไม่รู้ว่ากินไม่กินติดไม่ดึงออกไป
ไม่รู้จะออกมาได้หรือเปล่าจับไว้เฉยๆมันดึงเข้าไปไว้ในรูนะอันนี้
ดึงไปในรูแล้วทุกคน
อย่าเพิ่งดีใจ <laughs> ปลายังไม่ออกจากรูเลย
ลุงเขาก็มาช่วยลุ้นอ่ะ
เอฟ ซีเอฟซี
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ครับแฟนคลับน้องมดครับถึงตามกลับมาดูด้วยเลยครับ
เดี๋ยวเก็บเส้นนี้ก่อน
โอ้บรรยากาศดีครับเช้านี้ครับ
เก็บสายนี้ก่อนอย่าบอกว่าสายนี้ก็กินอีกเนอะ
เจ็ดโมงเช้าครับ
แจ็คพอตเลยเนอะถ้ากินทั้งสองสายอ่ะ
ตัวเดียวกันกี่สองสายเลย
เออตัวเดียวกันกินสองสายเลย
ตรงนี้น้ำลึกมากขาหนูไม่ถึงนะ
ลึกจริงๆเพราะว่าพี่เคยมาทอดแหกันแล้วตรงเนี้ยหาปลาลึกจริง
ค่ะ อ๋อ ขาน้องไม่ถึงตรงเนี้ย
ๆมือไม้สั่นเลยครับทุกคนไม่รู้ว่าปลาจะได้หรือเปล่า
มือสั่งได้ค่ะแต่อย่าตกน้ำอีก
ไม่ตกแล้วไม่ตกแล้ว
<laughs> อันนี้คือย้ำพี่ตา
แล้วตก
เมื่อกี้มันถือว่าเปล่าแต่รอบนี้มี
เออรอบนึงบาดเจ็บแล้ว
มีไม้นี่โอเคอยู่
ปลายังไม่ออกจากรูนะ โอเค
คือ
เดี๋ยวพี่ทำนี่
คือดีใจมากอะเมื่อกี้วิ่งมา
วิ่งอุตส่าห์วิ่งมาบึ้งบึ้งบึ้งโอ้โหหนามขวนไม่สนใจชีวิตแล้วครับทุกคน ลุงหนวดบอกว่าได้ปลาเดี๋ยวรอลุ้นกันก่อนนะครับ
อันนี้เดียวได้แล้วค่ะ
ออกแล้วอันนี้ไม่กินแต่อันเนี้ยพี่กิน
เป็นกำลังใจให้ ช่องจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
อยู่ไหนล่ะ
มันดึงอยู่นะพี่
แชร์ กด subscribe ให้ช่องผมด้วยครับ
ดึงมือไหม
ดึงอยู่นะ
แล้วก็ช่องช่องน้องมดสาวลุยกินแซ่บครับ
ดึงอยู่นะ
วิธีการหาปลาของ
หนาวชิบเป่งเลย
หนาวมากอะตอนนี้คือหนาว
ทีมงานจิ๊กโก๋แล้วก็น้องมดน้องมดบอกหนาวมากเลยครับตอนนี้
ช่วงเช้าๆนะคะหนาวมาก
ใช่เช้าครับยามเช้าเจ็ดโมงเมื่อคืนฝนตกได้ไง
ถ้าเป็นฤดูหนาวนี่จะขนาดไหน
อากาศมันดี เคยมาแล้วตอนฤดูหนาวพาพี่อันแน่มา
อืม
พี่อันแน่จะลงบอกพี่อันแน่ไม่ลงกลัวเป็นตะคริวมันหน้าหนาวมันให้ลุงหนวดลงคนเดียวใช่ใช่
มันหนาวจริงค่ะ
วันนี้ลุงหนวดกำลัง นำลงไปแล้วครับ ส่วนน้องมดกำลังจับสายให้รอดึงครับ
เราดึง แล้วก็จานนี้ให้พี่หนวด
รอดึงรอดึง
ลุงเขาก็รู้กันแล้ว
ลุ้นครับ แฟนคลับน้องมดลุ้นนะครับอยู่ด้านหลังครับ
ปล่อยสายยานให้มันหน่อยเนาะ
ปล่อยให้ยา
มันดึงเข้าไปอีกแล้วเนาะ
ดึงเข้าไปยามาก
เออ
โอ้ยังต่อสู้อยู่นะครับ
พี่ไม่รู้มันกลืนไหมไงพี่กลัวมันขาด
อืม
อ๋อ
ถ้ามันไม่กลืน
เมื่อกี้ขาดไปแล้วเส้นหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ด้านบนขาดไปเส้นหนึ่งครับเดี๋ยว
มันดึงเข้าไปดึงเข้าไปนั้น
รอดูคลิปเต็มๆในช่องน้องมดสาวลุยกินแซ่บนะครับด้านบน
หนาวแล้วครับผม
<laughs>
มันดึงเข้าไปดึงเข้าไปพี่กลัวมันจะไม่กลืนถ้ามันกลืนมันน่าจะออกง่ายพี่กลัวมันจะเกี่ยวปาก
ตรงนี้เหยียบไม้อยู่นะเนี่ย
เออดียังมีไม้เหยียบพี่หนาวมากเลยนะ
ดี ดียังมีเหยียบไม้เหยียบให้นะคะเพราะว่า
ตื่นเต้นมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
มันลึกมากตรงนี้ค่ะ
ช่องคลิปเต็มนะครับช่องน้องมดสาวลุยกินแซ่บครับผม
ได้ไหมคะ
ตัวนี้ ถ้ามัน ไม่เกี่ยว ในพุงมันจะเกี่ยวปากก็แสดงว่าตัวใหญ่มากเลยนะพี่ว่า
เอาแล้ว
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
เอาแล้ว
มันดึงออกพี่ดึงเข้ามันดึงออกเลย
เอาแล้ว
เออพี่ดึงออกมันดึงเข้า
เอาแล้ว
ก็ว่าอยู่นะ
เอาแล้วลุงหนวดของเราเออ
ไม่ใช่พี่ดึงเข้า
พี่ดึง
นี่ดึงเข้าก็
มันดึงออก
งงมากเลยอ่ะพี่พี่บอกว่า
ดึงออก
พี่ดึงออกมันดึงเข้า
พี่ดึงเข้าพี่ พี่
ลุงหนวด
เนี่ยน่าหนังมันนะจับไว้เดี๋ยวจะให้รู้ว่ามีปลาไม่มีปลาน้องมดจะได้รู้เดี๋ยวว่าพี่โกหก
เอาแล้วเอาแล้ว
ไหน
จับไว้นะ
ค่ะ
เออจับไว้ลองตึงๆมือน่ะเดี๋ยวน้อง
เอาแล้ว
ค่ะ
มดจะเดี๋ยวมันเป็นรูหิน
เสียดายนะทุกคนไม่ได้ถ่ายสัมผัสใต้น้ำครับน้ำมันขุ่นครับ
เออมันดึงมันดึง
มันดึงแรงมากเลย
มันดึงนะคะทุกคน
เออ
นั่นแหละโอ้โห
มันดึงค่ะมันกระตุกค่ะ
ให้ ไม่เดี๋ยวจะว่าไอ้ลุงหนวดโกหกให้น้องมดดูก่อน
ไม่ได้ไม่ได้โกหกค่ะ
ลุงหนวดกลัวไม่ได้ตัวมันไม่รู้มันอยู่ไหน
คือมันกระตุกกระตุก
กลัวสายมันขาด
มันคือมันสู้แรงเราค่ะ
คนหากิน ก็ดีใจมากเลยช่วงนี้น้องมดมาเป็นนางเอกให้ช่องผม
น้องมดปล่อยสายพี่นะปล่อยปล่อย
หลายๆคลิปแล้วครับ
ค่ะไป
มันดึงเข้าไปพี่กลัวสายมันขาดมันเป็นรูหิน
คือตอนนี้น้ำมันก็
จะหมานไม่หมานจะได้กินไม่ได้กินก็อยู่ที่ตั้มกับน้องมดนะปลายังไม่ออกมาเลย
อยู่ที่ไม่เต้า
ว้าวอีกแล้วให้พี่ขึ้นไปรอข้างบนก่อนไหม เอาแฟนคลับไปแล้ว
ถือซะว่าพี่ตั้มไม่มาแล้วคะ
ใช่ใช่ตอนนี้ตอนนี้คิดว่ามากันสองคนนะอย่าอย่าสนใจผมนะ
พยายามพยายามจะคิดอย่างนั้นแหละตอนนี้ปลายังไม่ออกลูก
อย่าสนใจว่ามากับผมนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้พี่หน่วยนี่ปากใส่อ่ะ
หนาวหนาวจริง
สิ่งที่มันผมกลัวกว่ามันจะขาดว่ามันดึงเข้าดึงเข้า
อืม
แต่พยายามจะเอาแบบช้าช้าเบาๆที่สุด
คือใช้เวลาเหมือนกันนะคะ
ลุงหนวดเคยเคยสอนผมไว้นะ
มันดึงเข้าไปก็
แต่ผมยังไม่เคยได้นะลุงหนวดสอนประสบการณ์ผม
ตามยังไม่เคยสัมผัสนะครับ
ขนาดผมยังไม่เคยดึง
ไม่เคยจับสายเหรอคะ
ยังยังยังเลยก็ก็เนี่ยถึงบอก
ไม่เคยจะไม่ให้จับ
อยากให้น้องมดได้สัมผัสบาก็น้องมดได้แล้วอันนี้อยากให้สัมผัสดูว่าการดึงเป็นยังไงพี่ยังไม่มีเลย ยังไม่เคยเลย
ไม่มีโอกาสได้ดูเหรอคะ
ใช่ ยังไม่มีโอกาสเลย
เมื่อเช้าครึ่งชั่วโมงนะคะวันนี้ <laughs>
อัน
นี่
ตอนนี้ก็
นี้เมื่อเช้ายังดีมันไม่ไม่ดึงมืออันนี้มันสู้มือไง
ตอนเช้านี่มันที่มันดึงเข้าไปสุดสายมันไม่สู้มือไงน้องมดที่พี่ที่ลุงหนวดมันดึงอยู่แล้วก็ขาดนะ แต่อันนี้มันสู้มือใช่ไหมน้องนดน้องมดบอกว่ามันดึงดึงมือ
ดึงค่ะมันกระตุกมันแบบ
โอเค อย่างน้อยก็มีกำลังใจแล้วเว้ย วันนี้มือไม้สั่นไปหมดแล้วไม่ใช่อะไรนะหนาว <laughs> มันยังสู้มืออยู่ เล่นให้มันเหนื่อยก่อน
เราเนี่ยเหนื่อยเราหนาวมันไม่เหนื่อยแล้ว
<laughs> เล่นให้ปลาเหนื่อยไม่ใช่ครับเล่นให้ลุงเหนื่อยหนวดเหนื่อยก่อนครับ
มันพาเข้าไปหน่อย
ทุกคนสังเกตนะคะ คือพี่หนวดดำน้ำแล้วก็ขึ้นมา ดำน้ำแล้วก็ขึ้นมานะคะ หลายรอบมากเลยนะคะ
น้องมดเดี๋ยวได้รู้ถ้าน้องมดดำน้ำไหมพี่น้องมดเดี๋ยวได้รู้แล้วปลาตัวนี้พี่มั่นใจว่าน่าจะใหญ่มากนะ
หนูดำน้ำไม่เป็น หนูดำแล้วหนูพองขึ้นในน้ำตลอดเลยอ่ะ
มันพองขึ้นอ่ะ
ลอยตัวลอยตัวไม่ใช่พ้อง
เอา
ลอยตัวไม่ใช่ฟองไม่ใช่อึ่งอ่าง
ไม่ใช่พ้อง
ตัวเล็กมันน่าออกมาแล้วนะ เดี๋ยวมันเอาหางมันไปพันไว้ในรู
มาทานได้เหรอคะ
พันได้ครับผม
อ๋อ
ตัวมันยาวไงน้องมดเหมือนที่น้องมดได้ยาวเปล่าตัวนั้นยาวนะเมตรกว่า
ยาก
ก็ไม่แน่แต่ไม่แน่อาจจะเป็นตัวเล็กก็ได้ตัวอะไรก็ได้
เลยนั่นน่ะ
คืออันนี้นี่คือมันบาดใส่เราได้นะคะทุกคน
บาดใช่ใช่ใช่ครับระวังด้วย
มันแสบมากเลย
บาดไม่พอนะน้องมดถ้าเวลาเป็นแผลนะมันทำให้แผลคันด้วยนะอันเนี้ย
ใช่ มันมัน
มันคันด้วย
มันแสบมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันขน ขนมันอะโดนใส่เรามัน
ใช่
มัน มันคันค่ะ
ใช่เลยแค่ถ้าใครแพ้นี่เป็นผื่นเลยนะ
เย่าไหลไอ้เย่าไหล
เย่าหลายเย่าหลายก้อย
ภาษาไทยใหญ่ก็มานะคะ
ภาษาไทยใหญ่ก็มา ว่าจะ
ไม่ยอมออกมา
ไม่ยอมมา ทำไงดี
มัน มันดื้อจริงๆลุงหนวดก็หนาวแล้ว
ใจเย็นเย็น ใจเย็น
ดื้อจริง
ลุงหนวดจะดึงออกมาออกมาออกมาแค่ประมาณครึ่งหนึ่งมันดันดึงเข้าไปอีก
ๆลึกมากเลยนะคะลุง
ใจเย็นลุงหนวด
นู่นมันอยู่ด้านในนู่นน่ะลุงหนวดดำเข้าไป
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวกลัวเป็นตะคงตะคริวลุงหนวด
มันดึงเข้าไปขึ้นอีกละถ้าปล่อยโอกาสให้มันดึงเข้าไปอีก
เดี๋ยวก็จัดก่อน
เอ๊ะถ้าเอาอะไรมาเกี่ยวมันอีกเส้นนึงดี ลุงหนวดมันยังไม่เจอตัวนะเจอตัวมันต้องเอาเบ็ดอีก ไม่รู้ตัว เล็กหรือใหญ่ มันอยู่ในรูนู่นรูหินลึกมากอะ
อืม
ดูมันลึกนะทุกคนไม่ใช่ว่าตรงที่เรายืนนะครับมันเข้าไปด้านในอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ลุงหนวดพักเหนื่อยกันครับผม มันยังไม่ออกก็ใจเย็นๆครับ
จะพักหนาวพักไม่ได้แล้ว มันหนาวแล้ว
ลุงหนวดบอกไม่ยอมพัก
ตอนนี้พี่หนวดสั่งมากเลยนะคะ อย่างนี้เลยอ่ะ
สั่น สั่นสั่น
เหมือนตอนเด็กๆอ่ะ เวลาเราเล่นน้ำแล้วมันรู้สึกแบบ แบบคานเรามันจะกระทบกันอ่ะ
ใช่ปากสั่นตึ๊ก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 
จากน้องมดดึงสายดู ได้สัมผัสแล้วใช่ไหมมันดึงเมื่อกี้
ได้สัมผัสแล้วค่ะ มันดึงเมื่อกี้ค่ะ
มันไม่ยอมออกมา
คือต้องรอ
แสดงว่ามันไม่คืนถึงใจมันแน่นอนเลยตัวนี้ถ้าเป็นตัวใหญ่เกี่ยวปากแล้วมั้งน่ะดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกเนี่ย ลุงหนวดก็หนาวมากเลยนะเนี่ย
เออดีดีวะ
ป่ะกำเจ็บยากันป่ะ
กลัวน้ำน้ำแล้วจะไม่เอาตัดยาเลยเนี่ยเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยนะ
มันไม่ยอมออกมาจริงๆมันดื้อจังวะ
ออกหน่อยครับ
อยากเห็นแค่ชมหน้ามันนะ
ออกให้ผมหน่อยครับ
หนวด
ตอนนี้เราก็ดึงกันอยู่นานแล้วนะครับทุกคน ไม่ยอมครับไม่ยอมอ่อนให้สักทีเลยครับ
ไม่ออกนะเดี๋ยว
ดูเสร็จค่ะ
จับสายไว้เลยน้องมดนะ
ค่ะ
ขาใหญ่เข้าไปดูที่ในรูมันเนี่ยเป็นยังไง จับไปได้นะ
ระวังระวังจะมา
เออปล่อยปล่อยเออแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามันดึงเนี่ยที่กลัวสายมันขาด
เอาตึงก่อนเมื่อกี้หน่อยน้องมัดตึงก่อนนิดนิดเออเออโอเค
มือพี่เข้ารูมันไม่ได้เลย เสือกเข้าไปทางนู้น พักก่อน
ก็เกิดขึ้น
พักยกก่อน
อย่าอย่าไป
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันจะได้ไหม
เย็น ประมาณกิโลกว่าๆมันหนักกิโล อ้าวเอาไปมันหมดเลย
ทุกคนที่สุด
นี่ค่ะทุกคนในที่สุดหนูก็ได้ค่ะ
ผมลบคำประมาทได้แล้วเด้
หนักเหมือนกันนะเนี่ย
อทุกคน
คลิปที่สองของน้องมดนะ
ประมาณเท่าไหร่
หนึ่งกิโลค่ะ
สองคลิปสองตัวแล้วครับสำหรับการล่าปลาสะแงะ
กิโลกิโลครึ่งถึงไหมประมาณลุงหนวดถึงไหมกิโลครึ่ง
ถือว่าหมันอยู่นะคะทุกคน
ไม่ไม่ไม่รู้นะ
มาสองรอบก็ได้ค่ะ
เย้ทุกคนในที่สุดครับผมก็ลบสถิติ
นี่ นี่นี่
คำ อะไรนะ
นี่
มันก็ยาวอยู่นะ
นี่ได้แล้วครับ
ยาวอยู่นะคะ
ทุกคนชอบแซวผมครับมายามทีไรไม่เคยได้ปลาในที่สุดผมก็
ล้างอาถรรพ์แล้ว
ล้างอาถรรพ์ได้แล้วครับทุกคน
และและอาถาค่ะ
ผมว่าผมหมานเพราะน้องมดนะครับน้องมดมาทำคลิปแรกก็ได้ตัวใหญ่เลย
ขอบคุณค่ะ
มาทำอันนี้คลิปที่สองของน้องมดที่มาทำปลาสังแงเนาะ
นี่ ใช่ใช่ค่ะแต่ก็ได้อยู่ค่ะได้
ก็ได้อีกแล้ว ถึงแม้ตัวนี้จะไม่ใหญ่เท่าตัวแรกก็แต่ผมดีใจมากๆเลยนะน้องมด
เมื่อวาน
ลุงหนวดไม่ทำให้ผิดหวังเนาะ
ใช่ ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
เย
นี้่ ก็คือต่อสู้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสิบโมงนะคะทุกคนตัวนี้
สิบโมง มันดึงยากมากเลยครับ
มัน
ใช่
นึกว่าตัวมันจะใหญ่ครับ
ไม่ยอมออกจากรู
มันไม่ยอมออกรูเลยครับทุกคน
ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่
ใหญ่มาก
ใหญ่ครับ
ใหญ่เงี้ย
ค่ะ
ใหญ่ครับ
หม้อนึงอะ
เย้ในที่สุด
เมื่อกี้ลุงหน่อยยังไม่เอาออกมาใช่
<laughs> เมื่อกี้เราดึงเราไม่กล้าเอาออกมาเรากลัวตัวมันใหญ่
ดู ดูนั่นไม่ใช่ น้องนั่นดูแล้วน้องก็บอกว่าพี่หนวกเอาไปย่างกินอร่อยนะ
<laughs> ตัวนี้น้องมดบอกอาจจะไปย่างกินครับ
ปลาปลายังไม่ขึ้นจากน้ำยังไม่ออกจากรูแล้วครับน้องมดจะเอาไปย่างแล้ว
ใช่ค่ะ
ปลายังไม่ออกรูครับน้องมดบอกเดี๋ยวเอาไปย่างแล้วลุงหนวดบอกเดี๋ยวใจเย็น
ค่ะ ทุกคนตอนนี้ เราก็ขอตัวกลับกันดีกว่านะคะ
ครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้น้องต้องขอขอบคุณพี่หนวดค่ะ
ผม ครับผมขอบคุณน้องมดด้วยนะครับผมครับครับ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ตั้มนะคะที่ถือกล้องให้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะน้องต้องขอร่ำลากับบรรยากาศ นี่ปลาสังแงะตัวนี้นะ
ทุกคนครับในที่สุด ผมก็ล้างอาถรรพ์ได้แล้วครับ ได้แล้วปลาสังแงะ ถึงแม้ตัวไม่ใหญ่ผมก็ดีใจครับเชฟเก่ง ผมลบคำอาถรรพ์ได้แล้วเด้อ ยามปลาสังแงะได้ตัวแล้วเพียงแน่ครับ ผมมายามปลาสังแงะผมได้แล้วนะถึงตัวจะไม่ใหญ่เท่าพี่เขา แต่ผมก็ดีใจครับ
ล้างอาถรรพ์ให้พี่ตั้มกับเพื่อนด้วยนะครับ
ล้างอาถรรพ์ให้เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวให้ดูครับ
วันนี้หนาวหนาวอยู่
กลัวมันจะหลุด
เย้ทุกคนในที่สุดครับผมก็ได้ปลาครับ
นี่
นี่
ล้างอาถรรพ์
ล้างอาถรรพ์ได้แล้วถึงตัวไม่ใหญ่เดี๋ยว
ตัวที่สองตัวที่สองของน้องค่ะ
ตัวที่สองของน้องมดครับตัวที่เจ็ดของทีมงานแล้วครับตอนนี้
<laughs>
ตัวที่เจ็ดของทีมงานครับเล็กบ้างใหญ่บ้างครับทุกคนลุงหนวดของเราครับ
เออ
ไม่ทำให้ผิดหวัง
พี่ปลาสะแงะนี่มันมีตลอดไหมพี่
มีรู้สึกว่ามีตลอดทุกฤดูกาลแต่อยู่ที่ว่าเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่
ไม่ มันแบบบางคนเขาบอกว่ากลัวสูญพันธุ์อ่ะพี่
มันไม่สูญพันธุ์ถ้าทางเรามันอยู่แต่ละภาคพี่พี่พี่ตอบเขาไปอยู่ของ
ไม่สูญพันธุ์
อ๋อ
พี่นะ แต่สมมติว่าน้องมดอยู่ภาคนี้ภาคนี้อาจจะมีไม่เยอะไงแต่สำหรับภาคเหนือของเรานี่
นะแต่ละภาคเรียกไม่เหมือนกัน ไม่ต้องกลัวมันสูญพันธุ์เพราะมันหายากมากมันไม่ได้กินทุกวันไม่ได้กินตลอด
ไม่ เย้ ผมโคตรดีใจครับตัวไม่ใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับ
คือมันไม่ได้ที่มันมีน้อยนี่มันไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราหายากเพราะมันมันไม่ได้
ใช่
ครับมันมีเยอะมัน
กินเบ็ดเราตลอดนะคะ
ใช่
ไม่ได้อยู่แบบไอ้ปลาธรรมดาทั่วไปพวกนี้มันจะอยู่ในรู
อืม
ลุงหนวดก็ไม่ทำให้เราผิดหวังอีกแล้วครับ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ารูมันอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเดี๋ยวเราจะล่ำลาด้วยบรรยากาศนี้ขอบคุณน้องมดครับที่มาเป็นนางเอก
ขอบคุณค่ะ
นางเอกช่องให้เราครับอย่าลืมติดตามช่องน้องมดสาวลุยกินแซ่บครับ
ใช่ค่ะเราลุย
สำหรับใครที่อยากจะ
ลุงหนวดหนาวนะครับลุงหนวดหนาว
ติดตามผลงานลุงหนวดครับ ติดตามได้ที่ช่องจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งครับฝากฝากผลงานน้องมดหน่อยเร็วเอา
ค่ะ
<laughs> อย่าลืมอย่าลืมไปติดตามช่องน้องมดนะครับสาวลุยกินแซ่บครับ
พูดไม่ออก ตื่นเต้น ใช่ค่ะสาวลุยกินแซ่บค่ะ
ครับ
น้องมดก็หมานอีกแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
มาอีกแล้วขอบคุณค่
ครับ
ผม
ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยมาติดตามช่องพี่ตามเยอะๆนะคะ
ครับขอบคุณน้องมดมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เชฟของเราสองคนก็ กำลัง จะเทกะทิใส่แล้วนะคะ อันนี้สูตรอะไรคะ
สุดเด็ดครับ
แกง สูตรเด็ดนะคะ
ครับผม
สูตรเด็ดหรือว่าสูตรเด็ก
เด็ดครับเด็ด
อ๋อค่ะ โอ้วันนี้เบียร์พี่เก่งไม่โทรตาม
หัวไล่
ปกติจะได้ยินเสียงโทรศัพท์พี่เก่งมาแต่ไกลนะคะ
เสียหายหมดเลยพี่เก่ง เพื่อนเพื่อน
นี่ค่ะแล้วก็พี่ชาค่ะ
เพื่อนเพื่อน
ตอนนี้คือ ทุกคนคะมาอยู่กับทีมหาปลานะคะเหมือนครอบครัวไปแล้วค่ะ มีแต่พี่ๆค่ะก็พี่ชัยนะคะ เยอะมากค่ะ พี่หนวดก็เหมือนพี่ชัยน้องไปแล้วก็
ลุยอย่างเดียวสายลุย
พี่เก่งอีก ใช่ค่ะ สายลุยสายฮาแล้วก็สายบ้าค่ะ
สายบ้าแน่นอนครับ
สายบ้านี่อยู่คนเดียวนะครับสายบ้าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว
นี่นะคะทุกคน พี่หนวดมาทำอะไรคะ หามะเขือเพิ่มเหรอคะ
มะเขือครับ เสียดายมันนะครับผมนี่มันเลยแค่สองสามลูกเอง
ว้าว ขนาด ขนาดยังทำไม่เสร็จนะคะน่ากินขนาดนี้นะคะถ้าทำเสร็จจะขนาดไหนนะคะ
ดูครับ ทางชาติกำลังใช้วิธีทางทางไสยศาสตร์ครับ
ไล่แมงเม่า
ใช้วิธีทางไสยศาสตร์ไล่แมงเม่าอยู่ครับตอนนี้
ใช้มือกวาด ระวังหัวลงหนวดนะครับผมแต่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 
ทุกคนค่ะตอนนี้มีผู้หญิงทั้งหมดสามคนนะคะอีกคนหนึ่งน้องเขาไม่ไม่ออกกล้องนะคะ พาน้องนามมาด้วยค่ะ พี่อันนี้ต้อง
อ๋อต้องเคี่ยว
ใช้เวลาเคี่ยวให้
เคี่ยวเคี่ยวหัวกะทิให้มันแตกมันครับ
อ๋อ
ก็จะได้ผัดพริกแกงให้มันหอม
แตกมันนะคะไม่ใช่แตกเรานะคะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะ
หรืออาจจะถ้าพูดเยอะๆก็อาจจะคิ้วแตกได้ครับ
<laughs> พี่เก่งจะจะต่อยน้องแล้วนะคะ กลัวเยอะเกินไปค่ะ อันนี้ก็เซลพี่เขาเล่นเฉยๆนะคะ
นะ
พี่ๆเขาใจดีค่ะ
ใจดีครับ พูดเล่นกันครับ ตอนนี้ เราก็จะเที่ยวต่อไปดีกว่า
ทุกคนคะ ตอนนี้ก็คือพี่เก่งใส่น้ำตาลปิ๊บลงไปนะคะ
ช้อน
หนึ่งช้อนใหญ่ๆเลยนะคะ
เอาข้างในออกวะเนี่ย
เพิ่มความอูมามินะคะ
ให้มันหอมกระลมกระลอมนะครับ
ไม่จริงเอาจอกอยากตกแล้วจะโดนอะไรที่จอก
น้ำตาลปิ๊บนี่ภาษาไทยใหญ่เรียกว่าอะไรคะ น้ำตาลปิ๊บ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
น้ำตาลปรุงไหนวะ
นี่ก็คือถ้าน้ำเดือดก็ใส่ปลาลงไปใช่ไหมพี่
ใช่ละ
นี่แกงปลาซะแงะเราวันนี้นะคะ ทุกคนคะตอนนี้เชฟเก่งก็
โอ้
มาใส่พริกแกงค่ะ
ใส่ไปนิดเดียวก็พอนะครับไม่ต้องใส่เยอะครับ
ว้าว อันนี้ขนาดใส่ไปนิดเดียวนะคะ อันนี้ประชดใช่ไหมคะ อืมหอมมากเลยอ่ะ หอมกะทิค่ะ
ใส่ใส่ใส่พริกแกงไป
เครื่องแกงแน่นๆค่ะ
ที่ซอยนะอ๋อ
ใส่พริกแกงไปแล้วบอกว่าหอมกะทิต้องหอมพริกแกงดิ
อ้าวก็พี่ใส่กะทิก่อนมันก็ต้องบอกว่าหอมกะทิก่อนแล้วค่อยบอกว่าหอมเครื่องแกงค่ะ
อ๋อโอเค อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือแบบ
เสือปั๊มเลยละนะ
ตั้งเมนูว่าอะไรเดีย
นี่ไข่ตัวหัวมาไม่ใช่ไหม
ผัดเผ็ดพิสดาร
ไม่ใช่
นะ
ผัดเผ็ดปลาซะแงะ
เดินมาขายหมด
อ๋อผัดเผ็ดปลาซะแงะ
ปากกระป๋องได้เลยก้า นี่คน
ไม่
มันเป็นแกงเผ็ดไม่ใช่ผัดเผ็ด
อ๋อพี่
แกงเผ็ดใช่ไหมพี่
แกงแกง
มีแกง ที่ใส่น้ำไหม
ใส่ดิ
อืม
แต่ยังไม่ใส่ตัวนี้
ต้องรอให้มันไหม้ก่อนใช่ไหมพี่
ใส่พรุ่งนี้ไง
ใช่ให้มันหอมๆก่อน
ไม่ไหม้เลยละ
เอากะทิมาเติมอีกหน่อยที่เหลือใส่แล้ว
การเทกะทิใส่แล้ว
เอา
ถอดใส่ด้วย
ไม่
เดี๋ยวมันจะมีข้าว
มันจะเป็นข้าวแล้วมันจะเละ ให้น้ำ
นะคะ
นี่หอมมากกว่า
รอให้แห้งก่อน
คือ เมนูนี้นะคะ ทุกคนอร่อยไม่อร่อยนะคะ ดูค่ะ ความสามัคคีค่ะสามคนค่ะอีกคนหนึ่งถือไฟฉายนะคะอีกคนหนึ่งคั่วค่ะอีกคนหนึ่งใส่น้ำค่ะ
ยังไม่ได้กินสักทีครับ
แล้วก็มีกำลังใจอยู่เยอะมากเลยค่ะ
แป๊บแป๊บถ้วยขึ้นมา
ใส่เข้าไป
เติมไฟ ใส่น้ำ
อ๋อแล้วก็เติมน้ำ
นี่นะคะ หนูก็ถ่ายความน่ารักของพี่ๆเขาให้ดูนะคะ
เติมน้ำเลย โอ้ที่ขาดไม่ได้นะน้ำล้างครกนะ
เหรอคะ
อืมน้ำล้างครก
เดี๋ยวจัดให้ครับผม
ว้าว
แป๊บนึง
พอแล้ว
ดูนี่
โอ้ยพี่เราไม่ต้องใส่ปลาแล้วเหรอเรากินน้ำมันเฉยๆก็พอแล้วค่ะ
ได้เดี๋ยวพี่เอากลับไปใส่ตู้เย็นได้ไหม
น่ากินมากเลยอะ
นี่แหละที่เขาพูดกันว่าน้ำมันร้าย
<laughs> น้ำมันร้ายนะคะโอ้ยแถมแมงเม่าด้วยค่ะ
ร้ายร้ายไม่ร้ายพี่ร้องไห้แล้วเนี่ย
ทุกคนที่มันลอยนี่คือปีกแมงเม่านะคะ
เดี๋ยวไปมีปลาไม่มีแล้ว
ดอก
ไม่เป็นไรค่ะวิตามินค่ะ
บี สิบสองเลย
ค่ะทุกคนตอนนี้พี่เก่งก็จะมาใส่ปลาซะแงะของเรานะคะที่พี่หน่วงห่างไว้เมื่อกี้นะคะ นี่มีตับด้วย
ตับครับ อืมจองครับ
มีชิ้นเดียวครับอย่าแยกกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนส่วนหางนี่ก็คือ
แล้วแล้วไม่หั่นด้วยแต่ชิ้นเดียว
เขาเอาไปแล้วนะคะ ว้าว อันนี้คือเราก็ใส่ไว้นะคะ
เจอได้วะ
แต่พี่
ไม่คนนะคะเดี๋ยวมันจะเหม็นคาวนะคะ
ใช่
หนวดมัน ออกผิด
หนวดมันเนี่ยมันถ้าไม่ใช่ตัวใหญ่ๆขึ้นไปจะไม่มี
อืม
มันต้องตัว
แต่แต่
ตอนนี้ก็รอให้น้ำมันเดือด
ด้วยเนี่ย
สามสี่โลมั้ง
ดีๆแล้วก็ปลาสุกนะคะ
ไม่ใช่มี
รอให้มันเดือดเองครับ
ไม่สามสี่โลขึ้นไป
แต่เขาทำอะไรบ้าง เนี่ย
นี่เขาไปแล้วหางมันน่ะ
คน
เยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย
ดูแล
ตัว
งั้นมันจะเนื้อมันจะไม่อร่อย
ค่ะตอนนี้เราก็จะมาใส่มะเขือนะคะ มะเขือพวงแล้วก็มะเขือเปราะค่ะ มีใบมะกรูดด้วยพี่
ใช่
ใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ
เข้าไป
ใส่เข้าไปเลย
อันนี้คือ
ตลาด
กระชายเหรอพี่
ตัวแล้ววะ
กระชายด้วยครับ
ใส่กระชายลงไปด้วยนะคะ
ไอ้ตำร้านเดียวออกมาเลยนะครับ
อร่อยแน่นอนค่ะนี่
อยาก สุดลับก็คืออยากใส่อะไรก็ใส่ครับ
สุดลับผีบ้านะคะ
เดี๋ยวทีมงาน
อันนี้ค่ะคือความอร่อยค่ะ
ทีมงานก็ผีบ้าคนถ่ายก็ผีบ้าคนหาปลาก็ผีบ้าไม่มีใครดีอะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครจะบ้ากว่ากันนะครับทีมงานนี้
คือตอนนี้คือน้องบ้าคนเดียวนะคะหัวเราะด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนกินจะบ้าไม่บ้าเดี๋ยวไม่รู้นะ โอเคโม
ค่ะทุกคนขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็ใส่พวกโหระพานะคะแล้วก็ใบยี่หร่าค่ะหรือว่ากะเพราควายนั่นเองนะคะ
ไม่หันละ มันจะตัวสักไอ้แค่กะประมาณคือรู้สึกแบบถึงประมาณ
ใส่ให้หมดเลยครับ
ใส่ใกล้ว่าเออ
นี่เพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดค่ะ
ตัวใหญ่ว่าผมมาบอกได้ถ้ามาบอกรูปตอนได้แบบว่า
มีอะไรใส่ให้หมดครับ
เออเออ
ยิบ
นี่
ยีก็มาฟาดเลยล่ะเราบอกว่าตัวมันได้แต่เราบอก
น่ากินมากเลยนะคะทุกคน
อื้อหือ
ใช่เลย
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมพี่
ยังครับ
ยังเหรอคะ
เราเหลือกะทิอีก ของหนึ่ง
กะทิเหรอคะ
ก่อนจบครับ
เอ้าอ๋อ
เพิ่มกะทิครับ
ทุกคนค่ะต้องเทกะทิขั้นสุดท้ายนะคะ
โอ
บอกว่าอย่างที่แบบพูดอะ
้
โอ้น่ากินค่ะ
เดี๋ยวได้จองคิวกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมง
นี่เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะคะกับทีมงาน
ชั่วโมงขวดชั่วโมงขวด
จิ๊กโก๋ฟิชชิ่นค่ะ
ชั่วโมงขวดมาละผมเลยว่า
ทุกคนค่ะตอนนี้กับข้าวเราเสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะนี่ ค่ะเรามากินข้าวด้วยกันค่ะดูพี่หนวดลงทุนมาก
แกงเผ็ดปลาซะแงะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทำไมพี่ พี่หนวดเราทำท่าอย่างนั้น
กินมะม่วงครับผมกินมะม่วง
ไม่ใช่เสร็จแล้วค่ะหนูถ่ายวิดีโอค่ะไม่ใช่ถ่ายรูปค่ะ
ไม่ถ่ายไม่วิดีโอแล้ว
คือพี่หนวดใจดีมากเลยนะคะทุกคนพี่ๆเขาใจดีนะคะ
อืม เดี๋ยวแต่ช้อนเนาะคราวนี้เนาะ
ค่ะเรามากินข้าวด้วยกันค่ะ
เดี๋ยว ดู